มันมีความต่างเนาะเราผมที่เท่าที่ดูมาเนี่ย
อืม
ในตัวละครของพระพายสกายมี moment ความจิ้นที่แตกต่างกันออกไปฉาก NC ก็มีความแตกต่างกันออกไปนั้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับว่าคำว่าแตกต่างที่ผมบอกเนี่ยมันคือยังไงคิดว่าทุกคนจะสัมผัสมันได้ตั้งแต่วันนี้เลยใช่
มันก็มี moment in love moment น่ารักแต่จะเป็นแบบว่าผสมความแสบ
ใช่
ของทั้งตัวพี่พายแล้วก็น้องตัวน้องสกายที่เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเพิ่มเข้าไปด้วยก็ไม่เหมือนคู่แรกแน่นอน
ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าฝั่งพี่บอสพี่อึนแล้วก็ part แรกเนี่ยทำมาดีมากเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆเหมือนกันก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ก็ ใจเต้นยังบอกไม่ถูกเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับมาหาเยอะมากรวมถึงพี่ๆสื่อนี้ก็คือมาหาพวกผมเยอะมากเลยมัน ครั้งแรกที่เห็นคนเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่จะได้ดู EP 8 พร้อมกับทุกๆคนครับ
ใช่
ก็ประหม่านิดนึงแต่ก็ดีใจที่มีวันนี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วกดดันไหมจริงๆแล้วว่าอย่างคู่นู้นเขาทำไว้ดีแต่พอมาคู่เราเนี่ยมันยังไง
มันเหมือนเป็นการส่งไม้ต่อมากกว่าครับพี่หนุ่มแล้วก็คู่แรกทำได้ดีมาก
ใช่
พี่ๆแฟนคลับทุกคนคือชอบมากแล้วก็บอสกับน้องอึนน่ารักมากเลยก็ถึง
ใช่ ใช่
part เราเรียกว่าก็ ในส่วนของการแสดงคือพวกเราทำเต็มที่แล้วทั้งสองคนเนาะทีนี้ก็รอดูความสำเร็จครับว่าแบบ
ใช่ ใช่
ทุกคนจะชอบไหม
ซึ่งเราก็เชื่อใจทีมครับว่าทีมเราจะ ทำให้มันออกมาดีได้ครับ
อย่างพี่สกายเปิดตัวมานี่ก็เรียกเสียงฮือฮาพอสมควรเลย
จริงเหรอน่ารักไหมครับ
น่ารักไหมหมายถึงน่ารักไหม
<laughs> อ๋อน่ารักนี่ก็ชมอยู่นี่ไง
อ๋อ
อย่างพี่ว่าไง
ก็ วิชมก็ได้ก็
เป็นไง
เวลาเห็นเขาใส่สูทเขาเท่มากหล่อจริงๆนี่ยังแบบเพิ่งจะลงทวิตเตอร์ไปว่าอุ้ยทำไมแบบวันนี้หล่อมากเลย
อืม ใช่
แต่อย่างคู่นู้นน่ะ
อือหือ
น้องเรนก็พยายาม ตามพี่พายุแต่คู่เราเนี่ย
ใช่
อ่า
พี่สกายจะต้องตามที
มันจะมีความกลับกันนิดนึงครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งพี่พายเองที่ตกหลุมรักน้องฉะนั้น
อ่า
จะเป็นเราเองที่ตามจีบน้องไม่ว่าน้องจะมีกำแพงสูงแค่ไหนเราพร้อมจะหยิบกำแพงนั้นออกแล้วกระโดดเข้าไปทันที
เพราะว่าสกายเขามีความแซ่บไงหนุ่มแซ่บจนแบบว่าหนุ่มเพย์บอยต้องแบบว่าหลง
อ่า อ่า
แล้วสกายพี่พีชเนี่ยใครทราบกว่ากัน
พอๆกันพอๆกันพอๆกัน
เออ
จริงๆพระสกายเนี่ยยังเก็บอะไรไว้อยู่ตัว moment ของตัวละครบุคลิกตัวละครไว้อยู่เยอะนะยังไม่ปล่อยมาเลยนะจาก
ไม่ปล่อย
อืมใช่ใช่
ครึ่งแรกอ่ะจะเห็นเวลาอยู่กับเพื่อนก็คือจะมีมุมแบบตลกสนุกเฮฮาอันนั้นคือแค่มุมเดียวเลยพี่หนุ่มแต่พอมาถึง part ของคู่นี้จริงๆของสกายจริงๆอ่ะทุกคนจะได้เห็นแบบเหมือนพลิกหน้ากระดานให้ดูเลยว่าสกายเป็นคนยังไงหรือว่าเขามีแบบเบื้องหลังหรือแบบว่าบาดแผลอะไรบ้างในใจ
ใช่ ครับผมเรียกว่ามันเป็นอีกหนึ่งมุมมองตัวละครดีกว่าเพราะว่าใน part แรกเนี่ยจะเห็นมุมมองพระพายกับสกายอีกแบบแต่พอ part เนี้ยถึงแม้พี่พายจะดูเป็นคนกระล่อนแต่จริงๆเขามีความจริงจังอยู่เหมือนกันฉะนั้นคุณจะเห็นมุมนี้ของพี่พายเช่นเดียวกัน
ยากไหมกว่าจะเอาตัวพระพายหรือสกายเข้ามาในตัวเราเนี่ย
ช่วงแรกๆค่อนข้างยากครับเพราะเหมือนตัวละครค่อนข้างโตกับผมเยอะมากอะไรเงี้ยเราพยายาม manage ตัวละครให้กับเราเนี่ยให้มันกึ่งกลางมากที่สุดให้ได้อย่างเงี้ยแต่พอเหมือนพอเริ่มอยู่เข้าตัวได้คำแนะนำจากพี่เมย์พี่เนคือคุณครูทั้งสองคนเงี้ยก็เริ่มแบบจับทางถูกแล้วก็เริ่มง่ายแล้วใช่
ใช่ก็เหมือนกันครับมันเหมือนที่ฟอร์ดบอกว่าเราแบบไม่ได้เตรียมตัวเรื่องของบทละครกับตัวละครเพียงคนเดียวคือมันมีทั้งพี่เมย์พี่เนหรือพี่ๆคนอื่นที่คอยช่วยมาตลอดเลยมันเลยทำให้การทำงานบางอย่างมันง่ายขึ้นเหมือนกับว่าเราแบบเรารู้ว่าจะต้องใช้เครื่องมือไหนในการเข้าซีนหรือว่าจะต้องแบบเพื่อให้เราอินกับแต่ละซีนของตัวละคร
ใช่ ใช่ ผมว่าผมนุ่มนวลกว่าเขานะครับ
ใช่หรือเปล่า
น่าจะนุ่มนวลกว่านะใช่ไหมคิดว่าไง
เขาเรียกว่าเขามีวิธีพูดมีศิลปะในการพูดมีวาทาพูดมากกว่าของพี่พายุ
อ่า อืม อือหือ
อืม
มีความกะล่อนนั่นแหละครับ
ใช่ นั่นเลยสรุปเลยทุกคนก็คือมีความกระล่อน
<laughs> ผมสรุปให้เขาว่ามีความกะล่อนนั่นแหละครับ
แต่ว่านั่นก็คือเสน่ห์เขานะ
อืม
อืมใช่ครับ
หลังจาก จบจากงานวันนี้แล้วแผนงานของเราต่อไปรู้สึกว่างานจะแน่นเต็มเต็มเจ็ดทั้ง7 วันเลยนะถ้า
ใช่
อืม
มีเวลาพัก
ก็อยากดูแลตัวเองให้เพียงพอครับจะได้คือเราเข้าใจว่าเราอะอยากเจอพี่แฟนคลับพี่สื่อทุกคนอย่างเงี้ยก็ทำตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็พร้อมกับงานทุกงานครับ
ใช่ครับเหมือนกันดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ทุกอย่างเลยเพื่อที่จะแบบว่าพร้อมที่จะออกไปเจอพี่ๆแฟนคลับพี่ๆสื่อทุกคนในทุกๆวันด้วยก็หลังจากนี้ก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่
ทุกวันนี้มีเวลานอนกี่ชั่วโมงเนี่ยสองคน
มีเวลานอนไหม
มีเวลาบ้างไหม
ช่วงนี้มันยังพอมีวันที่ได้นอนเต็มอิ่มอยู่ครับแต่บางวันถ้าเป็นงานทีๆหน่อยก็อาจจะนอนน้อยหน่อยแต่ก็มีความสุขครับเหมือนถ้าวันที่มาเจอพี่แฟนคลับอย่างเงี้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยก็จริงแต่พอเจอปุ๊บโอ้มันลืมความเหนื่อยไปเลยอะไรเงี้ยบางทีดีใจจนร้องวัน
อืม
feed วายผมดีใจจนแบบ น้ำตาคลอจนแบบต้องแอบไปเช็ดน้ำตาก็มาเจอใหม่อะไรเงี้ยดีใจมาก
มันมีความสุขแล้วก็มันสนุก ทุกครั้งที่ได้ออกมาเจอจนแบบว่าเราแบบเราลืมความเหนื่อยไปเลยอืม
ใช่
วันนั้นแฟนคลับแฟนเธอกำลังแฟนคลับเธอมาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะตอนไปรวมพลกันโอ้โหแน่นมาก
ใช่ครับ มันคือการรวมพลครั้งแรกหลังซีรีส์ on เลย
ใช่
ใช่เพราะว่าเราตั้งแต่ซีรีส์ on เนี่ยเรายังไม่เคยรวมพลกันเลยครับอันนี้คือการรวมพลครั้งแรกแล้วเราก็เลยตกใจมากเพราะว่าเยอะมากๆใช่แล้วก็ดีใจมาก
อืมใช่ ผมว่าแฟนคลับเหมือน power bank อะพี่หนุ่ม <laughs> ที่แบบว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมแล้วแบบพอมาเจอหน้าเขาปุ๊บมันเหมือนแบบได้ชาร์จพลังอะ
ๆใช่ ใช่
ก็เลยแบบมีความสุขแล้วก็ energy เยอะทุกครั้งเลยที่ได้เจอพวกพี่ๆเขา
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเราให้มีแฟนมีตแล้ว
มันก็ อุ๊ยติดตามก็รออยู่ครับ
อืม เดี๋ยวมีแถลงข่าวในงานครับเดี๋ยวรอดูแล้วว่ามีแฟนมีตที่ไหนบ้าง
อืม
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะแฟนมีตอาจจะไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียวด้วยนะอาจจะไป่ต่างประเทศด้วยไปบ้านประเทศ
ใช
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านนั่นนู่นนี่ที่มีกระแสเรียกร้องมาจากแฟนคลับต่างชาติ
อืม
ใช่
อันนี้ก็ รอว่าพี่เมย์กับพี่เนเขาจะแบบไฟเขียวหรือแบบมี
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแผนการยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดถามตัวของพวกเราแผนการ
ใช่ แผนการ <laughs> แผน
<laughs> แต่ถ้าเกิดถามว่าพวกเราทั้งสี่คนก็อยากไปเจอพี่ๆแฟนคลับในทุกๆพื้นที่เลยไม่ว่าจะแบบว่าในกรุงเทพในไทยหรือแบบว่าต่างประเทศก็ตาม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอาจจะต้องเรื่องภาษาอะไรก็อาจจะต้องเตรียม
โอ้เยอะเลยครับ คิดว่าเราต้องก็พยายามหาสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้ดูในที่มันมีความเป็นเราเนาะก็
อืม
พยายามฝึกซ้อมพยายามแบบหากันแล้วแหละ ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นพวกเราอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่เริ่มต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของคำทักทายแล้วกันครับที่ถ้าเกิดเวลาไปเจอแฟนคลับน่าจะแบบพูดได้เริ่มต้นได้ง่ายสุดอย่างอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องของโชว์
ใช่ ใช่ ใช่
การเซอร์ไพรส์แฟนคลับในอะไรต่างๆอืม
ใช่ครับ
โอเคให้ฝากติดตามซีรีส์เรา
ครับผมก็ฝากใน part ของพระพายหมายฟ้าด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับจะเห็นอีกหนึ่งมุมมองตัวละครทั้ง 4 ตัวละครเนาะทุกตัวละครเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ก็อยากฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ฝาก part ครึ่งหลังของบรรยากาศรัก The Series ด้วยนะครับก็ทุกคนจะได้เห็นพวกเราทั้ง4คนโลดแล่นอยู่บนจอเหมือนเดิมคู่แรกก็จะได้เห็น
ใช่
moment ที่เขาเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่
ส่วนคู่ของพระพายกับสกายก็มาดูกันว่าเรื่องราวของสองคนเนี้ยจะไปจบที่ตรงไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า ครับผม ครับผม ก็ขอฝากบรรยากาศและ The Series นะครับ Love in the Air ทางช่อง GMM 25 นะครับ เวลา 5 ทุ่มตรงทาง พูดไปแล้วครับ <laughs> ครับ
<laughs> ก็เหมือนเดิมครับ สามารถดูแบบสดได้ที่ช่อง GMM 25 เวลา 5 ทุ่ม
ครับผม
รวมถึงสามารถดูแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ครับผมที่แอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ครับ
ครับผม